AYO ใบเฟิร์นดื่ม C-vitt I feel fit I feel fresh สดชื่นเติมไม่ยั้ง C-vitt เบคอนไทม์เติม C-vitt I feel fun I feel joy combo ติด อัพความมัน อัพแรงรัว C-vitt
เราอะยังไง
เล่ามา
ทิชาเติม C-vitt AYO เรียน active หัวไม่ล้า บูตาตื่นเรียนติดท็อป C-vitt
ทำไรกันนะ
อัพอัพอัพทุกกิจกรรม ดื่มวิตามินซี สดชื่น มีภูมิ CVITT C-vitt เพื่อนซี้ทุกเวลา